สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ <laughs> สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เป็นวิดีโอคลิปแบบ test ลำโพงนะครับนะครับเดี๋ยวเราจะ test ลำโพงแบบ คือ test ลำโพงที่ที่ผมซื้อมาครับกับลำโพงที่ผมทำเองนะครับ แต่ว่าจะโกงหน่อยนะ คือเรา test กันที่ราคานะครับ เราไม่ได้ test กันที่กำลังวัตต์นะครับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับผมนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยว test เลยนะครับ ก็ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเป็น Fender นะครับ Fender ที่ผมซื้อมาซื้อผมซื้อตอนแพงๆเลยนะซื้อแบบซื้อแบบซื้อใหม่ ๆ เลยนะครับ เอ่อเกือบเกือบหมื่นนะครับนะครับ กับฝั่งขวานี่ DIY เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็งบก็ประมาณเอ่อ เกือบเกือบหมื่นเหมือนกันนะครับนะครับ อันนี้คือผมวัดกันที่ราคานะนะครับ แต่สไตล์เพลงนี้คือก็เอามันก็น่าจะคนละแบบกันเนาะนะครับ เพราะว่า เอ่อ Fender เขาจะไปอีกแบบนึงไอ้ที่ DIY ก็จะมาอีกแบบนึงครับ แล้วก็มาเทียบกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองอ่ะ ผมชอบทั้งคู่นะ แต่อารมณ์เวลาจะฟังมันจะไม่เหมือนกันนะฮะนะแล้วก็วันนี้ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนดูว่าเออมาแบ่งกันดูว่าเออเนี่ย DIY มันจะไปออกแนวแบบนี้เอ่อที่เราซื้อมันก็จะมาอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูกัน ถามว่าเราไม่ได้วัดกันที่แบบเออคุ้มไม่คุ้มอะไรอย่างงี้ไม่เกี่ยวนะ มันอยู่ที่เอ่ออย่างผมเนี่ยมันเป็น item เหมือนเราแบบ คือเราต้องมีตัวเนี้ยเราสะสมอะไรอย่างงี้ เราก็ต้องมีแล้วตัวนี้เราก็ต้องมีอะไรอย่างงี้นะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะ ลองสักเพลงหนึ่งก่อน จะหาเพลงมันตึ๊บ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  นะครับ
ขยับขยายสายจังหวะด้วยกันช่วงนี้ฮะ
เดี๋ยวผมต้องผมหาเพลงก่อน เอาเพลงที่แบบมันไม่ติดลิขสิทธิ์นะ <laughs> เดี๋ยวเอาเพลงก่อน dance อ่ะ dance dance น่าจะไม่มีลิขสิทธิ์ เบสมาดีทีเดียวนะครับ เบสมาเลยนะครับ แล้วเปิดเบสสุดเลยนะครับ อันนี้ Fender นะครับ
อายเอาความเสื่อใจน้องไปล้มละลายเอาคำ
ลองหลายๆแนว โอเคครับ Fender เขา ได้ดีเรื่องเบสอยู่แล้ว นี่นะครับนี่ครับผมใช้ iPod นี่นะ เร่งสุดแล้วนะครับข้างบน ก็ข้างบนผมก็เร่งสุดแล้วนะอันนี้ก็ประมาณนี้นะ แต่นี้คือบอกเลยว่าต้องขอให้สาวกสาวก Fender อย่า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 ด่าผมนะเพราะว่าอันนี้คือผมซื้อมาแล้วผมก็เอามาเทียบให้ดูนะครับว่าเนี่ยอารมณ์มันเหมือนมันต่างกันเนาะนะครับมันไม่ใช่มีใครดีกว่ากันนะแต่อารมณ์มันไม่เหมือนกันเนาะเราฟังอันนี้แบบโจ๊ะโจ๊ะตึ๊บตึ๊บอันนี้ฟังแบบตึ๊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 บอะไรอย่างนี้นะนะครับ เนาะ อันนี้เป็น Fender นะครับ อันนี้ Fender นะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวหยุด Fender ก่อน อันนี้เราเบา Fender ก่อนนะครับ แล้วก็ ผมไม่รู้มันจะมีความแตกต่างกันเปล่านะ เพราะว่าเออ เรียกว่าอะไรอะไมค์โทรศัพท์มันอาจมันอาจจะตัดเสียงได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็นตัวนี้มั่งนะครับ เป็นตัวนี้ผมก็เพลงแดนๆเหมือนกัน จะได้ไม่แพ้กัน นะครับ เปิดเสียงหน่อย อันนี้เราเทียบแบบขี้โกงนะครับ ก็คือเราโกงไปเลยนะครับ เพราะว่าแต่ราคามันเท่ากันไง ราคามันประมาณกันแต่กำลังวัตต์มันต่างกันนะครับ <laughs> แต่ผมชอบทั้งคู่นะ อันนี้คือแต่แฟนคลับ Fender นี่ ขอร้องอย่าอย่าด่า <laughs> เพราะว่าเราเทียบกันเฉยๆแต่อารมณ์มันเพลงมันต่างกันจริง แต่ถ้าเราวันไหนที่เราอยากฟังตึ๊บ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 ก็ผมก็จะมาฝั่งขวานะครับ แต่วันไหนผมอยากยกฟังชิวๆผมก็จะมาฝั่งซ้ายนะนะครับนะครับอ่ะอีกรอบอีกรอบหนึ่ง นี่ Fender อันนี้ Fender เบาเสียงนะครับ Fender เบาเสียงมา Fendor findoor นะครับ findoor ของผมเองนะครับ เนาะอย่างที่บอกแล้วเนาะอารมณ์เพลงมันต่างกันนะครับเนาะนะครับต่างกันจริงอยู่ที่คนชอบนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมชอบทั้งคู่เพราะว่าผมฟังเพลงในทุกแนวเพลงนะครับก็นี่คือเอามาแชร์ให้เพื่อนไม่มีสาระอะไรนะคือเอามาแชร์แบ่งกันดูเฉยๆดูขำๆแค่นั้นเองนะครับว่างบตะงบเท่ากันงบใกล้เคียงกันนะครับแต่อารมณ์คนละอารมณ์กันนะครับถ้าชอบแบบตึ๊บๆบ้าๆก็ต้องเป็นฝั่งขวานะครับแต่ถ้าชอบฟังแบบ ชิลๆตึ๊บๆสบายๆก็อาจจะต้องเป็นฝั่งซ้ายนะครับแล้วแต่อารมณ์บางวันเนาะบางวันอาจจะมันๆกับเพื่อนๆเนาะบางวันอาจจะฟังคนเดียวอะไรเงี้ยเนาะนะครับมันคนละอารมณ์กันนะ โอเค เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง <laughs> อันนี้ Fender อันนี้ เฟนเฟน findoor โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะฮะเอาแบ่งกันดูมาแบ่งกันชมเฉยๆนะครับนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเอ่อที่จะ diy นะครับเนาะนะครับ ส่วนคนไหนที่ไม่มีความรู้ไม่มีไม่มีอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ยังไม่เป็นเลยหรือสด หรือต้องการจะ ประกอบเริ่มต้นอะไรเงี้ย ก็ดูคลิปในช่องช่างโต้งนะครับ แต่ถ้าอันไหนมันยังไม่เข้าใจก็ทักมาคุยกันได้นะครับ ถามได้ผม ถ้าผมว่างผมก็ตอบนะ ผมไม่ได้ห่วงวิชาเลยนะ ผมยินดีแชร์ให้กับทุกท่านเลยนะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ